เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวหอบฝันนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพาแม่หน่อยไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล หลังจากโหมงานหนักมาหลายวันทำให้มีอาการป่วย ล่าสุดหมอให้เข้าน้ำเกลือก็ต้องร่วมส่งกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยครับ
เขาน้ำเกลือ หัวใจมันเต้นเร็ว
ฮะ
เขาน้ำเกลือ
ให้เขาน้ำเกลือป่ะ
หัวใจมันเต้นเร็ว มันแบบแอลกอฮอล์ นี่ไง
โอ้ เพิ่นให้เขาน้ำเกลือ อ่ะ ให้น้ำเกลือจักหน่อยครับ หมอบอกว่าให้น้ำเกลือ อาจจะบ่โดนแฮงครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนท์ชัยชันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าวันนี้ ภาพยนตร์หอบฝันนะได้มีการพักกองกันกระทันหันทุกคนหลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแม่หน่อยก็คือแม่หน่อยนี่แหละครับมีอาการป่วยหลังจากที่โหมงานมาหลายวันทุกคนตั้งแต่ช่วง9โมงเช้าถึง5ทุ่มก็ได้มีการถ่ายต่อเนื่องกันมาตลอด 2-3 วัน ก็นอนดึกกันมานั่นแหละครับทุกคนส่งผลทำให้แม่หน่อยเนี่ยก็คือมีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่แล้วก็ต้องยอมรับกันแบบนี้ หลายคนก็ร่วมส่งกำลังใจกันเพื่อที่จะเป็นการให้กำลังใจครอบครัวหอบฝัน ก็ต้องยอมรับกันแบบนี้นะครับว่าหนังหอบฝันหนังอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงชีวประวัติของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็คือแม่หน่อยอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับเป็นตัวหลักอยู่แล้วในการที่จะดำเนินเรื่องเนาะก็ส่งผลทำให้ขาดแม่หน่อยหรือว่าขาดอุ๋งอิ๋งหรือว่าขาดใครสักคนไปไม่ได้ในครอบครัวหอบฝันทุกคน ก็ต้องมาเร่งการเร่งงานกัน เพราะว่ามีวันหยุดเพียงแค่ 4-5 วันเท่านั้น หลังจากนี้ก็ต้องเดินสาย ซึ่งนี่แหละครับ 27 พฤศจิกายน 2568 นี้ก็จะลงไปบุรีรัมย์แล้วก็จะต่อเนื่องกันไปจนถึงนู่นแหละครับ วันที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 เนาะที่จะลงมากรุงเทพมหานครทุกคน แล้วก็แม่หน่อยเนี่ยก็โหมงานมา 2-3 วัน ก็คือนอนดึกนั่นแหละครับทุกคนล่าสุดก็ได้เห็นอาการกันแล้ว มีการอัปเดตพ่อเอกถ่ายบรรยากาศให้ดูกันที่โรงพยาบาลอุ๋งอิ๋งบ้านแพงพาแม่หน่อยไปตรวจร่างกายทุกคนก็แน่นอนครับ ความดันสูงนิดหน่อยทุกคนแล้วก็ได้มีโอกาสให้น้ำเกลือ หมอตัดสินใจให้เข้าน้ำเกลือครับเพราะว่าเพื่อเป็นการแบบเข้าไปเติมฟื้นฟูร่างกายหลังจากที่นอนน้อยพักผ่อนน้อย แล้วก็อาจจะกินน้ำน้อยหรือไม่หรืออาจจะได้ รับสภาพอากาศที่มันหนาวแล้วก็มีแดดมีอะไรด้วยหลาย ๆ อย่างประกอบกัน เพราะว่าแม่หน่อยเนี่ยเป็นมีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่แล้วทุกคนก็ต้องร่วมส่งกำลังใจกันสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อเอกแม่หน่อยพี่หมอนอิงนะก็ทีมรถตู้นั่นแหละครับที่ได้มีโอกาสเดินทางถึงมือหมอแล้วก็น่าจะอีกสักพักก็อาการก็น่าจะดีขึ้น อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เรียกได้ว่าก็เกาะติดแม่หน่อยกัน ถามกำลังใจถามไถ่กันว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องยอมรับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็มีความเป็นห่วงแม่นั่นแหละก็ได้มีการเคลื่อนไหวผ่านทางเพจ Facebook อัปเดตให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันอยู่ตลอดก็คือได้มีการโพสต์รูปให้กำลังใจแม่หน่อยนั่นแหละครับสู้เดี๋ยวก็หายอะไรประมาณนี้พ่อแม่ FC ก็เข้าไปร่วมส่งกำลังใจกันในคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากเลยสำหรับเพจของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ได้มีการโพสต์อาการแม่หน่อยเนาะหมายถึงว่าโพสต์รูปแม่หน่อยเข้าโรงพยาบาลนั่นแหละครับทุกคนหลายคนก็แชร์ไปให้กำลังใจนั่นก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ร่วมส่งกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็แม่หน่อยพ่อเอกเช่นกันทุกคนก็ถือว่าวันนี้ได้มีโอกาสไปโรงพยาบาลแล้วแล้วก็น่าจะได้รับยารับอะไรมารับประทานกันเพื่อเป็นการรักษาตัวแล้วก็นี่แหละครับเตรียมปักหลักเดินหน้าสู้งานกันต่อทุกคนก็ต้องยอมรับกันแบบนี้ว่างานก็คืองานแต่ว่าสุขภาพเราก็ต้องดูแลด้วยแม่หน่อยก็อาจจะต้องพักผ่อนอะไรประมาณนี้ส่วนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เดินหน้าสู้งานต่อวันที่27พฤศจิกายนนี้เนาะก็จะอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ทุกคน28ก็เลยไหลกันขึ้นมาถึงกรุงเทพมหานครแล้วก็วันที่30น่าจะเป็นปู่เจ้าสมิงไพรเนาะก็คือหลังปั๊มปตท.แถวๆฉลองกรุงนั่นแหละทุกคนแล้วก็อีกหลายๆงานก็ต้องติดตามผ่านทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนว่าจะมีความเคลื่อนไหวในรูปแบบไหนสำหรับ คิวงานของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยแน่นอนครับตลอดทั้งวันนี้เราก็ได้รอภาพบรรยากาศกันเนาะว่าจะมีความเคลื่อนไหวจะมีการอัปเดตในส่วนของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็แม่หน่อยไปในรูปแบบไหนเพราะว่าหลายๆคนก็ส่งกำลังใจหลายๆคนก็เป็นห่วงว่าอาการจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยหลังจากที่ได้มีการเห็นคลิปหรือว่าได้เห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอัปเดตสถานการณ์กันแล้วก็น่าจะเบาใจกันลงได้บ้างเนื่องจากถึงมือหมอแล้วและแม่หน่อยก็ได้เข้าน้ำเกลือแล้วก็พักผ่อนได้เพียงพอครับทุกคนต้องยอมรับว่าสภาพอากาศณปัจจุบันนี้ก็ร้อนๆหนาวๆเนาะล่าสุดมันก็หนาวมาต่อเนื่องแหละกรุงเทพมหานครก็ 22-23 องศาเช่นกันตอนเช้าก็เกือบๆแตะ 20 ในบางวันเนาะแล้วแน่นอนครับต่างจังหวัดมันหนาวกว่าในกรุงเทพมหานครอยู่แล้วก็น่าจะแตะๆไปถึง 17-18 องศากันเลยทีเดียวหากพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าตากแดดตากลมตากฝนอะไรประมาณนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างประจวบเหมาะกันกับ ร่างกายที่ไม่ค่อยสมบูรณ์อยู่แล้วก็อาจจะมีอาการป่วยได้ง่ายขึ้นทุกคน นี่ก็คือเรื่องราวเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ต้องยอมรับว่าแกนั้นมีความเป็นห่วงแม่หน่อยมากๆแหละก็จะอัปเดตเคลื่อนไหวสถานการณ์พ่อแม่ก็เข้าไปส่งกำลังใจกันขอให้สู้ๆขอให้หายไวๆอะไรเงี้ยหลายๆคนก็แชร์เข้ากลุ่มหลายๆคนก็ได้มาแชร์แล้วก็ร่วมส่งกำลังใจน่าจะมีการแบบทักเฟซทักไลน์อะไรกันไปเพื่อที่จะส่งกำลังใจให้กับแม่หน่อยเช่นกันก็นี่แหละครับขอให้แม่หน่อยหายไวๆเนาะเอาจริงๆแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็กินยาตามหมอสั่งแล้วก็ออกกำลังกายบ่อยๆก็จะเห็นภาพบรรยากาศก่อนหน้านี้ที่แม่หน่อยน่ะก็อยู่ในการออกกำลังกายอยู่แล้วหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเราก็จะเห็นภาพบรรยากาศกันแล้วก็ไม่ต้องไปดราม่าว่าใช้งานเยอะนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ย มันเป็นเรื่องราวที่อยากจะสะท้อนให้กับพ่อแม่ FC ได้ รับชมรับฟังจริงๆสำหรับภาพยนตร์หอบฝัน ก็มีความตั้งใจเป็นความตั้งใจของทั้งครอบครัวใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับก็คือแม่หน่อยพ่อเอกอุ๋งอิ๋งพ่อนนท์แม่บีพ่อกันชัยพ่อโจแม่นุชแล้วก็อีกหลายๆคนมาร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานเพื่อที่จะตอบสนอง FC แฟนคลับแล้วก็ร่วมมาสร้างสรรค์ผลงานให้กับ FC แฟนคลับได้รับชมรับฟังกันให้กำลังใจกันทุกฝ่ายกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญครับและนั่นเข้าไปอ่านคอมเมนต์นั่นแหละทั้งคอมเมนต์ในส่วนของช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official แล้วก็อีกหลายๆช่องทางที่ได้มีการโพสต์ให้พวกเราได้รับชมรับฟังกันก็ส่วนใหญ่เป็นกำลังใจทุกคนก็คือ99%แหละเอาจริงๆแล้วก็คือ FC แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งแม่แพงเข้าใจในบริบทอยู่แล้วว่าออกมาในรูปแบบไหนจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ส่งกำลังใจให้กันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับแล้วก็ต้องร่วมจับตาหลังจากนี้ก็จะเดินสายกันแล้วแล้วก็จะต้องมาถ่ายซ่อมถ่ายซีนไหนอะไรอย่างนี้หรือว่าจะต้องบุกไปกับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือเปล่าสำหรับกองถ่ายภาพยนตร์หอบฝันก็ต้องร่วมส่งกำลังใจกันไม่ว่าจะไปถ่ายทำที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ไปส่งกำลังใจหรือว่าไปให้กำลังใจกันได้ครับสำหรับ เรื่องราวนะที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้แล้วก็ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนแล้วอีกหน่อยก็จะปีใหม่แล้วอะไรเงี้ยก็ฝากงานฝากการไว้วันที่30ธันวาคม2568ด้วยพ่อแม่ FC เข้ากลุ่มหรือว่าซื้อบัตรซื้อตั๋วสำหรับบัตรหน้างานหรือว่าบัตรสคส.เนาะในการอวยพรปีใหม่ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันได้ครับแน่นอนครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวที่เป็นการแบบให้กำลังใจแม่หน่อยในค่ำคืนวันนี้เนาะก็หลังจากที่เสร็จสิ้นจากการทำงานหลักอะไรเงี้ยทุกคนแล้วก็มานั่งไล่ดูอัปเดตบรรยากาศกันก็จะได้เห็นความเคลื่อนไหวของทางฝั่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่พาแม่หน่อยไปโรงพยาบาลแล้วก็ถึงมือหมอให้น้ำเกลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วร่วมส่งกำลังใจให้แม่หน่อยหายวันหายคืนดีวันดีคืนแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งครอบครัวทั้งองค์กรนั่นแหละครับเพื่อที่จะมาร่วมมอบความสุขให้กับพวกเรา FC แฟนคลับสาวน้อย FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันแน่นอนครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีถนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งวงการหมอลำก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในสไตล์ของพี่ฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ